เขตูปมสูตร นาสามชนิด ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณปวาริกะอัมพวันใกล้เมืองนาลันทา ครั้งนั้นนายบ้านนามว่าอสิพันธกะบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเกื้อกูลอนุเคราะห์สัตว์ทั่วหน้าอยู่มิใช่หรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า อย่างนั้นนายคามณีตถาคตเกื้อกูลอนุเคราะห์สัตว์ทั่วหน้าอยู่ นายคามณีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็เมื่อเช่นนั้น เพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงธรรมโดยเคารพแก่คนบางพวก ไม่ทรงแสดงธรรมโดยเคารพเหมือนอย่างนั้นแก่คนบางพวก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนนายคามณี ถ้าอย่างนั้นเราจักทูลถามท่านถึงในข้อนี้ ปัญหาควรแก่ท่านด้วยประการใด ท่านพึงพยากรณ์ปัญหานั้นด้วยประการนั้น ดูก่อนนายคามณีท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน นาของคฤหบดี ชาวนาในโลกนี้มีอยู่สามชนิดคือ ชนิดหนึ่งเป็นนาดี ชนิดหนึ่งเป็นนาปานกลาง ชนิดหนึ่งเป็นนาเลวมีดินเลวเค็มพื้นที่ดินเลว ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คฤหบดีชาวนาต้องการจะหว่านพืชจะพึงหว่านในนาไหนก่อนเล่า นายคามณีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคฤหบดีชาวนาต้องการจะหว่านพืชพึงหว่านพืชในนาดีก่อน ครั้นหว่านในนานั้นแล้วพึงหว่านในนาปานกลาง ครั้นหว่านในนาปานกลางแล้ว ในนาเลว มีดินเลวเค็มพื้นที่เลวพึงหว่านบ้างไม่หว่านบ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะที่สุดจักเป็นอาหารโค พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนนายคามณีเปรียบเหมือนนาดีฉันใด เราย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง แก่ภิกษุและภิกษุณีของเราเหล่านั้นก่อนฉันนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะภิกษุและภิกษุณีเหล่านี้มีเราเป็นที่พึ่ง มีเราเป็นที่เร้นมีเราเป็นที่ต้านทาน มีเราเป็นสรณะอยู่ ดูก่อนนายคามณี เปรียบเหมือนนาปานกลางฉันใด เราย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่อุบาสกอุบาสิกาของเราเหล่านั้นก่อนฉันนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะอุบาสกอุบาสิกาเหล่านี้มีเราเป็นที่พึ่งมีเราเป็นที่เร้นมีเราเป็นที่ต้านทานมีเราเป็นสรณะอยู่ ดูก่อนนายคามณี นาเลวมีดินเลว เค็มพื้นที่เลวฉันใด เราย่อมแสดงธรรมอันไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางไพเราะในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่อัญญเดรถี สมณพราหมณ์และปริพาชกของเราเหล่านั้นในที่สุด ฉันนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะอัญญเดรถีสมณพราหมณ์และปริพาชกจะพึงรู้ธรรมแม้บทเดียว ความรู้ของเขานั้นพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เขาสิ้นกาลนาน ดูก่อนนายคามณี บุรุษผู้มีขวดน้ำสามใบ คือขวดน้ำใบหนึ่งไม่มีช่อง ใส่น้ำไม่ได้ เจ้าของไม่ใช้ ใบหนึ่งไม่มีช่องใส่น้ำได้ เจ้าของใช้ ใบหนึ่งมีช่องใส่น้ำได้เจ้าของใช้ ดูก่อนนายคามณีท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษคนโน้นต้องการจะกรอกน้ำใส่ พึงกรอกน้ำใส่ในขวดไม่มีช่องใส่น้ำไม่ได้ เจ้าของไม่ใช้ หรือขวดน้ำไม่มีช่องใส่น้ำได้เจ้าของใช้ หรือว่าขวดน้ำที่มีช่องใส่น้ำได้เจ้าของใช้ก่อน นายคามณิกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุรุษคนโน้นต้องการจะกรอกน้ำใส่ พึงกรอกน้ำใส่ในขวดน้ำไม่มีช่อง ใส่น้ำไม่ได้เจ้าของไม่ใช้ แล้วพึงกรอกน้ำใส่น้ำในขวดน้ำ ไม่มีช่อง ใส่น้ำได้ เจ้าของใช้แล้ว พึงกรอกน้ำใส่ในขวดน้ำมีช่องใส่น้ำได้ เจ้าของใช้บ้าง ไม่กรอกใส่บ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะที่สุดจักเป็นน้ำสำหรับล้างสิ่งของ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนนายคามณี ขวดน้ำไม่มีช่องใส่น้ำไม่ได้เจ้าของไม่ใช้ฉันใด เราย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะ ทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่ภิกษุและภิกษุณีของเราเหล่านั้นฉันนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะภิกษุและภิกษุณีเหล่านี้มีเราเป็นที่พึ่งมีเราเป็นที่เร้นมีเราเป็นที่ต้านทาน มีเราเป็นสรณะอยู่ ดูก่อนนายคามณีขวดน้ำไม่มีช่องใส่น้ำได้เจ้าของใช้ฉันใด เราย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่อุบาสกและอุบาสิกาของเราเหล่านั้นเป็นที่สองฉันใด ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะอุบาสกอุบาสิกาเหล่านี้มีเราเป็นที่พึ่งมีเราเป็นที่เร้นมีเราเป็นที่ต้านทาน มีเราเป็นสรณะอยู่ ดูก่อนนายคามณีขวดน้ำมีช่องใส่น้ำได้ทั้งเจ้าของใช้ฉันใด เราย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่อัญญเดรถีสมณะพราหมณ์และปริพาชกของเราเหล่านั้นในที่สุดฉันนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะแม้ไฉนอัญญเดรถี สมณะพราหมณ์และปริพาชกจะพึงรู้ทั่วถึงธรรมนั้นแม้บทเดียว ความรู้นั้นก็พึงเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เขาสิ้นกาลนาน เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว นายบ้านนามว่าอสิพันธกะบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระธรรมเทศนาของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระธรรมเทศนาของพระองค์แจ่มแจ้งนัก พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายดุจหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางให้แก่คนหลงทางหรือส่องไฟในที่มืดด้วยหวังว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปได้ฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้ากับทั้งพระธรรมและภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป